พื้นฐานหลัง ขึ้น50ขึ้น70ท่าหนุมานถวายแหวน ปลายนิ้วก้อยแตะที่ปุ่มหัวตะภาพ วาดมาที่กระดูก เอว ข้อที่5ขึ้น50ปอนด์ ขึ้น50ปอนด์ ถึงกึ่งกลางหลังยกก้นขึ้น ไล่เรียงไปเรื่อยๆจนถึงกระดูกคอข้อที่7 50ปอนด์นะคะ ต่อไป70ปอนด์ถอยขาออกอีก ปลายนิ้วก้อยแตะที่ปุ่มหัวตะภาพวาดมาชิดกระดูกเอวข้อที่5กดไล่ขึ้นถึงกึ่งกลางหลังยกก้นขึ้นน้ำหนักแรงมากขึ้น ขึ้น50ขึ้น70 3รอบ5รอบ7รอบ9รอบแล้วแต่นะคะ ให้เรารู้แนวเส้นแล้ว ต่อไป นวดพื้นฐานแขนด้านนอก ท่านั่ง นั่งท่าพรมสีหน้า นั่งท่าพรมสีหน้า คนแขนใหญ่ใช้ท่าไขว้มือ คนแขนใหญ่ใช้ท่าไขว้มือ นิ้วเดียวคว่ำคนแขนใหญ่ใช้ท่าไขว้มือนะคะ นิ้วเดียวคว่ำ กดกึ่งกลางแขนท่อนบน ถึงข้อพับศอกแขนท่อนล่าง มีสองแบบ ใช้นิ้วเดียว กับนิ้วโป้งคู่หงาย หรือคนแขนใหญ่ นิ้วโป้งคู่หงายแขนท่อนล่าง ห้ามใช้แขนคนไข้วางไว้ที่ หน้าขานะคะ หรือคนแขนเล็กนิ้วเดียวคว่ำ นั่งท่าพรมสีหน้า หรือ คนแขนเล็ก ต่อไปนวดพื้นฐานแขนด้านใน ท่านั่ง นั่งท่าพรมสีหน้า นิ้วเดียวคว่ำกึ่งกลาง แขนท่อนบน แขนท่อนล่าง นิ้วเดียว หรือ นิ้วเดียวคว่ำแขนท่อนบนแขนท่อนล่างนิ้วโป้งคู่หงาย ก็ได้ ต่อไป เดินเข่า นั่งท่าพรหมสี่หน้า แขนใหญ่ท่าไขว้มือ กดไล่เรียงไปเรื่อยๆ ถึงข้อพับศอก ทีนี้แขนท่อนล่างนิ้วเดียว หรือ แขนท่อนล่างนิ้วโป้งคู่หงาย คนแขนใหญ่นะ คนแขนเล็ก นิ้วเดี่ยวคว่ำ แขนด้านนอกนะคะ หรือ แขนท่อนล่าง นิ้วโป้งคู่หงาย ก็ได้ นวดพื้นฐานแขนด้านในท่านั่ง นั่งท่าพรหมสี่หน้า นิ้วเดียวคว่ำ